ได้
ออมสิน
ออมสินรักน้องเม่นค่ะ น้องเม่นเขาเดินมาเลือกเลือกที่ตรงนี้เองตอนแรกน้องแก่เขานอนหุบขาอยู่ ขาเอาหุบขาเข้าไปข้างในแล้วเม่นก็เลยเดินจิ๊กจิ๊กจิ๊กเข้าไปข้างใน แก่ออกลูกเป็นเม่น
ออมสินเลี้ยงเม่น เออออมสิน
ทำหน้าฟินด้วยค่ะ
ร่วมกันบริจาคเพียงคนละ ห้าร้อย บาทให้ถึง หนึ่ง ล้านคน เพื่อร่วมกันค้นคว้าวิจัยพัฒนาและผลิตวัคซีนต้านโควิด
แกบอกรู้สึกเหมือนมีหนามตำ
สิบเก้า เริ่มบริจาคได้ตั้งแต่วันที่
ออมสินเลี้ยงเม่น
สิบแปด ธันวาคมถึง
ออมสินไม่รำคาญน้องเม่นเหรอลูกหืม
สามสิบเอ็ดธันวาคม
ถึงกับแม่ไหมกับแม่
ออมสินไม่รำคาญเนาะอืมอนุญาตให้นอนซบอืมโอเค ออมสินระวังน้องตำนะ
เอาสิเรามาทับน้องตายนะ นะ
อ้าวทิ้งน้อง
อ้าว โอ้โห เดียวได้อารุณสิ้นสูญแล้วทุกสิ่งสิ่งโทษโดนจริง
โดนทิ้งแล้ว อืม โดนทิ้งแล้ว
โอ้ยโดนทิ้งน่าสงสารจริง
ความสุขได้เงินก็คือเงิน แต่เงินไม่ได้แปลว่าความสุข ความสุขมีที่เงินความสุข
ๆอ้าว